สวัสดีครับเช้าวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติผมทนายเดชานะครับก็ขอให้ผู้ใช้แรงงานมีความสุขความเจริญนะครับ การไม่จ่ายค่าจ้างการไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับมีโทษจำคุกตามกฎหมายแรงงานเพราะฉะนั้นนายจ้างทุกคนนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าลูกจ้างมีรายได้ทางเดียวคือเงินเดือนเพราะฉะนั้น เมื่อท่าน เป็นนายจ้างท่านต้องจ่ายเงินเดือนให้ครบถ้วนถูกต้องตรงเวลา และเมื่อเลิกจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยยกเว้นกรณีลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่หรือทำผิดร้ายแรงท่านไม่ต้องจ่ายนะครับ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของผู้ใช้แรงงานนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะนั้นผู้ใช้แรงงานก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์ อย่าก่อหนี้ก่อสินเกินตัวนะครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับและใครที่ มีรายได้นะครับเงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาทก็เวลาเป็นหนี้เจ้าหนี้ก็ไม่สามารถมาอายัดเงินเดือนได้ ยกเว้นเฉพาะส่วนที่เกินนะครับ เรื่องต่อไปก็ เป็นเรื่องของผู้ใช้แรงงานในเรื่องของการกดขี่แรงงาน นะครับการย้ายตำแหน่งลดเงินเดือนทำไม่ได้นะครับ นะถ้าย้ายตำแหน่ง <coughs> หรือลดเงินเดือนในลักษณะที่ว่าไม่เป็นไปตามสัญญาจ้างทำไม่ได้ นะโดยเฉพาะการย้ายตำแหน่งเพื่อกลั่นแกล้งก็ไม่ได้ นะครับลักษณะไปทำงานที่มันไม่ถนัดเป็นการ บีบเพื่อให้ลาออกอันนี้ทำไม่ได้ นะการลดเงินเดือนก็ทำไม่ได้นะครับเราไม่สามารถจะลดเงินเดือนได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม สัญญาจ้างแรงงานตกลงจ้างแบบไหนก็แบบนั้น ส่วนเรื่องโบนัสนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า มีการระบุไว้ในสัญญาจ้างหรือไม่ถ้าระบุไว้ชัดเจนว่าจะต้องจ่ายเป็นข้อตกลงก่อนจ้าง <coughs> ถ้าแบบนั้นก็ต้องจ่ายแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีการระบุไว้ การจะจ่ายโบนัสก็จ่ายต่อเมื่อขึ้นอยู่กับผลประกอบการกำไรหรือไม่ นะครับผู้ใช้แรงงานท่านใดมีปัญหาก็สามารถโทรมาหา นะครับทนายเดชาได้นะครับเมื่อท่านมีข้อพิพาทแรงงานตามพรบคุ้มครองแรงงาน <coughs> ท่านก็ไปร้องเรียนได้ที่ผู้ตรวจแรงงานใกล้บ้านท่านหรือใกล้สำนักงานที่ท่านทำงาน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่มูลคดีเกิด แต่ถ้าเกิดท่านจะเรียกร้องค่าเสียหายอันสืบเนื่องมาจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมท่านต้องไปฟ้องที่ศาลแรงงานกฎหมายคนละฉบับ หลายคนยังสับสนนะครับ ถ้าจะเรียกค่าจ้างค่าชดเชยอะไรต่างๆตามกฎหมายแรงงานไปหาพนักงานตรวจแรงงาน แต่ถ้าเกิดว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมไปศาลแรงงานเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ